เราเจอกันอีกแล้วนะเขาบอกว่าคลิปนี้ห้ามห้ามกรี๊ด
โอ้ย
เธอมันจะเกี่ยวกับอะไรอ่ะฉันตื่นเต้นอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะ
อะไรอะเหมือนผีเหรอ
เฮ้ย
อะไรอะตรงนั้นอะไรอะ
อะไรอะไร เธอ
ตกใจชิคกี้พาย
ไอตัวสีขาวมันคืออะไร มันตัวอะไรอ่ะ
พี่ไม่รู้แต่มันไม่ใส่เสื้อด้วยนะชิคกี้พาย
ดูสิแต่ว่าเหมือนลิ้นมันยาวมากอ่ะทุกคนสังเกตดูดีๆนะโอ้ my god ทำไมมาใต้เตียงเราอ่ะ
อุ้ย นั่นน่ะสิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ เอ้ย
เฮ้ย
เหมือนอีลุงบ้าๆคนหนึ่งที่แบบว่า ไม่สติอ่ะ
เธอฉันว่าเป็นผู้ชายคนนี้ ผีสิงกลางคืน
ฉันว่ากลางตอนกระสื
ดูดิ หุ่นเขาเหมือนกันเลยอ่ะ
อกลางวันมันเป็นหญิงอ่ะ
ใช่อย่างอย่างไอ้พวกที่เป็นกระสืออะกลางวันเขาจะแบบเป็นคนธรรมดา
เป็นคนธรรมดาอันนี้ก็น่าจะเหมือนกันของฝรั่งอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าผีดิบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ดูดิเขาอะจะต้องไปใส่ชุดก่อน
เหมือนฟ้อนผีเลยอะเธอที่เขาจะต้องใส่ชุดก่อนว่า
ใช่ หรือว่าแบบ
เพื่อให้วิญญาณมาสิงร่าง
แบบต้องร่างทรงอะ
ใช่ เนี่ยเธอดูสิ
ดูสิกี้ฉันกลัวมากเลยอะดูสิใส่วอกใส่วิกใส่แต่งหน้าคือแบบคือแบบไม่ได้แต่งแบบเยอะนะแล้วดูดิ
แล้วเขาก็แต่งหน้าแต่งตา
แล้วเมียเขาก็นอนแบบไม่รู้เรื่องอะ
ไม่รู้เรื่อง เอ้ยได้ไงเขาโดนสิงแล้วเขาโดนสิงแล้ว
ดูดิ มีการเช็คแบบดู อีกแล้ว ไม่มีใคร
เขาโดนถ้ามีปาปิก้า โอ้ย
เฮ้ย แล้วนี่ก็ไม่รู้เรื่อง
หญิงคนนี้นี่นะตื่นได้แล้วไหมเธอตื่นอ่ะตื่นแล้วเก่งมากแสดงว่านางฟังคำภาษาไทยรู้เรื่องนะ
ตื่นแล้วก็ ใช่ แล้วก็แบบอ้าวแล้วใครอ่ะ
ผัวฉันหายไปไหนผัวฉันหาย
นั่นน่ะดิ
ไงที่ฉันบอกอ่ะเดอะนันน่ะ
อันนี้เดินนานเหรอ
ใช่
ฉันไม่รู้อ่ะเดินนานฉันนึกว่า
ไอ้ไอ้ อะไรเออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตัวตัวอะไรอะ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 ยะยะยะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้
มันน่ากลัวแจ็คกี้
ไอ้ไอ้จะเด็ดนะ
เอ๊ะเอ๊ะเออแต่ว่ามันใส่หน้ากาก
ออกมาเป็นหน้ากา ก
ผมคิดก่อน
ว้าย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 
มันเป็นเงาตะคุ่มอ่ะ
มันคือมันคือเงาแล้วอ้าย
เฮ้ย มันอันนี้จริงๆอ่ะฉัน
มันเดินผ่านน่ะ
เฮ้ย โอเคอันนี้ก็เด็กชายธรรมดา
น่ารักน่าชังจังเลยนะลูกนะ
คนไหนคนไหนคุณพ่อใช่ไหม
คุณพ่อฉันชอบคุณพ่อ
อุ้ยชี้ตัวเอง
โอ้ยตล
แล้วอะไรอ่ะคือถ่ายรูปลูก
ก อะไรลูก อืมถ่าย
เฮ้ย เหมือนมีวิญญาณเหมือนชัตเตอร์กด
เดี๋ยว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 
กดติดวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใน ในห้องในกระจกในกระจกเธอเห็นไหมเธอเห็นไหม
เฮ้ยเหมือนมันมีวิญญาณเด็กอีกคนนึงอยู่ในนั้นน่ะ
ไม่เอา เธอเธออันนี้บาร์บี้เมื่อกี้ อ้าย อ้ายหนีหนีหนี
อันนี้หันหัวมา
อ้าว ทำไมฉันฉันกลัวตุ๊กตาอะไรแบบนี้มากเลยอ่ะ
ใช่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 
นี่เดี๋ยวไอ้นี่โทษ
ฉัน เนี่ยดูสิหันไปหาแบบอุ้มอยู่ดีๆแล้วหันมา
โอ้ โอ้ อะไรอ่ะ
ฉันว่ามันต้องหลุดออกมาจากอวกาศเฮ้ย
อี อี มันมีตาด้วย
แล้วดูตึกแล้วมันมันมันมาเกาะตรงตึกแสดงว่ามันต้องเป็นเถาวัลย์เถาวัลย์
โอ้ย โอ้ย
แล้วก็มีฝนตกลงมาด้วย
สบายใจจริงเชียว เธอรู้ได้ไงว่ามันฝนตกเขาอยู่ในห้อง
เอ้า ก็คิดอ่ะ ไอ้อะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
อะไรโผล่ตรงนั้นอะ
อะไร
มันจะต้องเป็นแมงมุม
มันคืออีหยังหมา
แมงมุมยักษ์
ไม่ว้าย
อะไรอะ
เธอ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  มันเป็นเหมือนเหมือนมือ
เหมือน แมงมุมเหมือนเหมือนสัตว์ประหลาดอ่ะแล้วก็ขโมยเด็กไปอ่ะ
ใช่แล้วก็
แล้วมันก็ดึงไปเลยอ่ะ
แล้วก็ฮึบโอ้
ดูดิแล้วเด็กก็หายไปในภายในพริบตา
อะ
เอ้ยอะไรตะคุ่มตะคุ่มอยู่ปลายเตียงอ่ะเฮ้ย
อืม เธอ ไม่ดูแล้วไม่ได้หรอฉันกลัว
ลองคิดดู ไม่ได้เธออยากคิดเธออยากคิด
อ้าวเธอดูสิ
ดูดิ โอลาเฮ
โอ้คนลุกคนลุกคนลุกจะเอ้
โอลาเฮ
ย เอ้ยเอ้ยมันมองมาจากนี้ด้วย
เธออันนี้มันไม่เฟกใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่เฟกเออมันมันเป็น
ดูอุ้ย ฉันไม่กล้าขับรถฉันไม่กล้านอนคนเดียวแล้วอะ
เธออ้าวอ้าว
มันรู้ด้วย ว่ากล้องอะ
เขามีกล้องอยู่ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเธอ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 น่ากลัวเออเธอเธอฉันไม่ฉันไม่อยากดู
แล้วอันนี้ฮอลเวย์ เฮ้ยแจ็คกี้ฉันว่านะ
ฉันว่าเข้ามาหาผู้หญิงคนนี้แน่ๆเลย นั่นนั่นนั่นฉันว่าละ
ดูดิ
เธอเห็นไหมเธอเห็นไหม จะ
แล้วกลางคืนอ่ะ
เป็น
เหมือนแบบ
วิญญาณอ้าว ชี้มาเธอเห็นไหมเธอเห็นไหมเมื่อกี้ ฉันกรีดได้ไปกับเธอแล้วเนี่ย
เฮ้ยดูดิ
หนึ่งสอง วรึบออกมา
เนี่ย
นี
มันค่อยๆโผล่อะแล้วมันจะอยู่
่ นี่นี่นี่เธอแล้วมันมีเป็น
ตอนแรกคือแบบมันมันไม่มีในท้องรถนะ
เป็นลูกตาเลยอ่ะ
แต่แล้วจู่ๆมันออกมาได้ไงอะ น่าจะเป็นตึกร้างแบบ
เอ้ยอันนี้มันเหมือน แสงมันเหมือนหน้าคนเลยอ่ะเมื่อกี้ หรือว่าฉันคิดไปเอง
อันนี้น่าจะเป็นบ้านของครอบครัวนี้เรื่องซึ่งเขาเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อ่ะ
อาจจะยัง
อ่า
หรือว่ายังไงอ่ะเจ๊กี้
เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเหมือนเป็นคน
เหมือนมีแบบคนเดินแล้วก็แบบทำแบบนี้
ใช่ใช่ใช่นี่เห็นไหมนี่เนี่ยเนี่ยกระดึกกระดึกแล้วก็แหงคอมาอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เหมือนเขากำลังอุ้มลูกอยู่อ่ะใช่ไหมเหมือนเด็กอยู่ตรงเนี้ย
เธอ โอ้โห
เหมือนคล้ายๆผีตายท้องกลมหรือเปล่าอ่ะแจ็คกี้คือแบบสี่สี่คนเนี้ย
โอ้ยกลัว
อันนี้แบบล่าท้าผี
แล้วเดินเข้าไปบ้านเขาทำไมเนี่ยอีบ้า
แต่เหมือนเขาเดินแบบนี้เลยนะแจ็คกี้
เฮ้ยอย่างเงี้ยเธอ
เฮ้ย ผู้หญิงที่อยู่ในการ
ที่อยู่ในร้านซักรีด
ซักผ้าแบบหยอดเหรียญอะไรเงี้ยซึ่งสมัยนี้แบบ
อืม อ๋อ เป็นฮอตฮิตมากเลยเนาะ
มีเยอะใช่ฮอตฮิตใช่และอันนี้ก็คือแบบอะไร
เฮ้อ ผู้หญิงหายไปไหนแล้วอ่ะ
อะไร อะไร มันออกไปทางไหน
ผู้หญิง ไม่นางหายไปเลย
ไม่ มันนั่งอยู่ ไอ้ที่โทรโทรศัพท์หายไปในภายในพริบตา
หายไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยฟุบเดินผ่านก็อืม
เนี่ยปุ๊บ
ชัดเจน
แล้วคือแบบดูช้าๆนะคะทุกคนดูช้าๆมันก็ไม่มีอะไรเลยอะชัดเจน
ชัดเจนว่า ว่าไม่ใช่คน
อันนี้ออฟฟิศ
อันนี้ในออฟฟิศ
เฮ้ย
นั่นอยู่ออฟฟิศคนเดียว
กลางคืน
นั่นเอ
ท่าน
อ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เธอโดนโดนลากขาด้วยอ่ะนี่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 อ้าย
เฮ้ย
เฮ้ย
แจ็คกี้ตอนแรกอะถ้าสมมุติว่ามีเฉพาะเอ้ยดูดิเหมือนโดนลากขาเลยอะดูดิ
เนี่ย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  เนี่ยเธอ เธอฉันตอนแรกถ้าเป็นเก้าอี้
มันดูดิ ถ้าเป็นเก้าอี้เฉยๆแบบเนี้ยฉันคิดว่าเป็นแผ่นดินไหวอะไรเงี้ย
ถ้าไม่เฉยๆอ่ะฉันอาจจะเป็นกระตุก
เดี๋ยวอันนี้เป็นฮอลเวย์เหมือนกับ
ลูกตา
ของโรงพยาบาลหรือเปล่า เฮ้ยหรือว่าโรงเรียนแต่อันนี้
อันนี้เป็นเหมือนโรงเรียนปะเป็นเด็กผู้หญิงใช่สะพายกระเป๋า
เหมือนเหมือนเด็กญี่ปุ่นอะ เดินแบบคล้ายๆเลย
ตุ้งติ้งตุ้งติ้ง
แล้วแบบอะไรอะ เดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมอ่ะเธอเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ ก็นั่นน่ะดิ
อ๋อ มีคนยืนคุยอยู่กับเธอเธอคุยคนเดียว
ใช่อ่ะอันนี้เด็กญี่ปุ่นซึ่งฉันคิดว่าเป็นฉันกับเธอ
โอ๊ย
ฉันคิดว่าเป็นฉันกับเธอ
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย
อะไร
ไอเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างหลังเหมือนมีคนแอบดูนั่น
ไหน อ๊ะ
มันจะต้องเป็นผู้ชายโรคจิต
เธอผู้ชายบ้าเลยจะเป็นเงาดำขนาดนั้นล่ะ
ก็คือวิญญาณไงวิญญาณแบบผู้ชายโรคจิตไง
ผี ฉันจะมาแอบดูฉันกับเธอเหรอ ไม่ได้นะฉัน
แจ็คกี้เธอต้องระวังให้ดีๆนะอาบน้ำกลางคืนอ่ะ
มาดูกับว่าคลิปเขาจะเป็นยังไงบ้าง
แจ็คกี้ถ้าเธอกรี๊ดเยอะกว่าฉันเธอจะต้องจ่ายตังค์ให้ฉันโอเคมาดูน้ำมันก็ไหลธรรมดาเป็น
โอ้ย
kitchen ธรรมดาแบบสไตล์ยุโรป
มันก็แบบเฉยๆปะเรื่องแบบเนี้ยไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย
ใช่ อะไรอะ
อะไรแต่ตอน
อะไรแวบๆตรงห้องน้ำแล้วเห็นผู้หญิง
<laughs> ฉันเห็นเหมือนผู้หญิง
ใช่ แล้วอะไรอะ
โอ้ฉันจะไม่คิดฉันจะไม่คิดไม่เอาได้
มันคืออะไรอ่ะ
ห้องครัว
แล้วทำไม
แล้วอ้าว
เฮ้ย
ฉันผิดแล้วอ่ะเธอแต่ยังไม่อ้าว
เธอมันเหมือนกับเขาเล่นโบลิ่งอ่ะคือแบบโยนไปโยนมาซึ่งไม่มีคนอ่ะ
ว้าว แบบอ้าว โอ้ โอ้ my god
เธอจะกรีดดังทำไมอ่ะฉันกลัวแล้ว
ฉันไม่รู้ว่าก็ฉันกลัว
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะตอนเนี้ยเธอกรีดดังอ่ะฉันกลัวข้างบ้านเขามาด่าฉันโอเคเฮ้ย เฮ้ยทุกคนอยากกรีดดังนะ
อันนี้เขากำลัง
นี่เขาก็มาเก็บอ่ะแล้วแบบ
เก็บ เซ็นเซอร์หน้า
คือแบบตกใจไงว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้
ใช่แล้วก็มีความสงสัยเล็กๆว่า เกิดอะไรนะ
ใช่จริงๆเราก็สงสัยนั่นแหละแบบอุ๊ยจานเราอยู่ดีๆแล้วทำไมต้องแบบมาอยู่ตรงพื้นหมดเลยเงี้ย
ไปฉันฉันจะโมโหมากเลยนะทำความสะอาดแล้วก็เอาจานมาเล่นอย่างเงี้ยฉันจะด่าผีให้เลย <laughs> ใจขึ้นกระดาษผีเลยค่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ทุกคนสังเกตแล้วก็ดูช้าๆข้างหลัง
อ้า
นั้น
ว
เฮ้ แล้วยิ่งผีญี่ปุ่นนะคือแบบน่ากลัวกว่าผีไทยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอามัน เธอมันเนี่ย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 ที่ที่เราเห็นตอนแรกในห้องน้ำไง
นั่นแหละ ใช่ตรงแว็บเดียวในห้องน้ำใช่ไหม
โอ้ขนลุก
ก่อนที่เราอ่ะ
ขนลุก
นั่นน่ะดิ
ขนลุกมาก
คือโคตรๆอ่ะแล้วมันจะอยู่ตรงผนังได้ยังไงอ่ะนั่นน่ะมันเป็นผนังนะ
เธอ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  แล้วอันเนี้ยคนถือกล้องก็คือกล้องอ่ะก็ไม่บอกเพื่อนก็หนีออกไปเลย
อันนี้อะไรอ่ะทำไมต้องเซ็นเซอร์หน้าใช่เขาบอกว่าผีญี่ปุ่นอ่ะน่ากลัวกว่าผีไทยนะ
อืมอันนี้ก็ที่ญี่ปุ่น ใช่ฉันก็เชื่ออย่างนั้นแหละผีญี่ปุ่นอ่ะ มัน
เธอฉันต้องเรียกว่าฝีสิ แต่มันต้องเป็นเหตุการณ์ที่แบบมันคาดไม่ถึงอะแจ็คกี้ดูดิ
อ้าว
เพดานเพดานเพดานมันมีตุ๊กตาหน้าขาว
โอ้ยโอ้ยฉันไม่อยากดูฉันไม่อยากดูฉันไม่อยากดู
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอะแจ็คกี้อุ้ย
อะไรอะวงแดงๆ
สังเกตที่วงกลมนะคะทุกคนวงกลมสีแดง
ทำไมอะ เฮ้ย หายไปแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เธอ มันจะหายไปได้ยังไงอะ อะไร ว้าย โธ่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 
อันนั้นมันงูหลามหรือว่างูเหลือมหรือว่างูแหลมโอ้
ฉันว่า อนาคอนดาเฮ้ยกลัวกลัวกลัวผู้ชายคนนี้
อะไรอ่ะ อันนี้ผู้ชายนอนหล่อ
โอ้ยหล่อจังเลยอ่ะทำอะไรอ่ะ
เนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
อ่านขยับเอง
เฮ้ยเก้าอี้มันโยกเองได
มันยก้ดึงดึงดิงดงเนี่ย
ดองดิงดอง อะไรอะไรอ่ะ
มันเหมือนอ่าฉันกลัวฉันเกลียดตัวสัตว์ประหลาดอะไรแบบนี้มากเลยอ่ะ
เฮ้ ย ใช่ แล้วทำไมมันต้องอยู่ใต้ใต้ใต้ถุนด้วยอ่ะ
มันเหมือนแบบห้องใต้ดินอย่างเงี้ยเธอ
จะใช่ แล้วนี่ดูช้าๆมันจะออกมาทุกๆคืนในเวลาที่หญิงสาวผู้นี้
มันออกมาอีกแล้วอ่ะ หลับ
กำลังนอนหลับสนิท
ใช่แล้วมันก็
ในเวลายามวิกาล
เคลือบคลานออกมาอย่างช้าๆแบบ
เฮ้ยดูดิแต่แจ็คกี้ดูสิเหมือนมันไม่มีตามันไม่มีหูอ่ะ
เอ้ย
มันโมโห
มันทุบมันฉันว่ามันต้องโมโหที่แบบนมโดนจับขังแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยดูดิ
อุ้ย
มันท่าทางมันเหมือนมดยักษ์อ่ะอุ้ยไม่ใช่สิแมงมุมสิ
มดยักษ์ทำไมจินตนาการอะไรมันมดยักษ์ขนาดนั้น
แต่ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้คือเขาไม่รู้ตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
มันน่ากลัวอ่ะเธอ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 มัน
อะไรอ่ะ แล้วปากมันกว้างมากเลยนะ
อย่าบอกนะว่าจะขึ้นมาจากใต้พื้นห้องตรงนั้นน่ะอย่าบอกนะ
มันจะมีอะไรโผล่ โผล่
ว่าแล้วไงฉันบอกแล้ว ฉันบอกแล้ว เป็นไงล่ะดีนะบ้านเธอเป็นปูนอ่ะเป็นปูนเป็นปูนเป็นปูน
ข้างล่าง ไม่มีอะไรใช่ไหมอ๋อเป็นปูนเฮ้ยระวังนะบ้านใครเป็นบ้านไม้อ่ะแบบปุ้มปุ้มปุ้มแล้วมี
อย่างเงี้ย
อู้หู
อุ้ย
เฮ้ย
ทอมทำไอ้ไม่เอ้ยน่ารัก
เออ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 
แมวเหมียวฉันว่าไม่น่ากลัวแต่อันนี้น่ากลัว
เฮ้ยอันนี้เหมือนไทดัส
เธอดูเธอดูลูกตา
เหมือนนะ แต่มันมันตามเรามา
มันคือตุ๊กตา ใช่มันมองตามเลยอ่ะว้าย ว้าย
อุ้ย
อุ้ย หนีสิจะมาดูอะไรเอ้ยเออหนี
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมเขาเดินแบบนั้นน่ะ
น่ากลัว
ทำไม
ว้าย
จู่ๆก็มีคนมาเปิดตู้
ปิดเอง
เปิดดิ
เอาเมื่อกี้มันกระตึกอย่างเงี้ยฉันเห็นมันอ้าย
เออ
อันนี้นะคะ
อะไรอ่ะเอาอย่าอย่าอย่า
อย่าอย่าชิคกี้ดาวอย่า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 ปะปะปะระปะปะ
อะไร เดี๋ยวนะเขาให้ดูที่ลูกศรแล้วมีอะไรอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เป็นเงาคนเดินผ่านเอ้ยเธออันนี้น่ากลัวอะไรอ่ะ
ไอตัวอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ ย
เอ๊ะ
เฮ้ ยไอตัวไอตัวลูก
เอ๊ะเอ๊
ไอตัวหนอนก็ไม่ใช่ตัวอะไรก็ไม่ใช่อ่ะเอ้ย
ะ อันนี้มันลอกคราบ เอ๊ะตะขาบ เฮ้ยเธอดู เงาในกระจก
โอ
โอ้เนี่ยเนี่ย้เนี่ยไม่หันตามออกมา
แล้วไม่หันตาม
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ น่ากลัวมาก
my god เฮ้ยผู้ชายคนนั้นอะ
โดดไอ้ เธอ ว้าวหนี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 ไอ้ อันนี้เหมือน
อันนี้เหมือนผีผีแบบอะไรอะ
เดินจงกรมอ่ะ
ใช่
มี
มีสองตัวด้วยนะเฮ้ย เฮ้ยดูนั่นสิ
โอ้
Oh my god
โอ้
เฮ้ยดูดิอ๋อ
เอ้ย โอ
โห้
ยเอเลี่ยนน่ารักจริงเชียว
น่า โอ
อ้าว
้
ไซเรนเฮ
Siren Head
สองตัว โอ้ my god
เฮ้ย
อืม
ดูดิ
อะไรอะอะไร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 
เฮ้ยอะไรอยู่ข้างหลังอะ เฮ้ย
มันกระดิกได้ด้วยอะ
มันจะต่อสู้กันหรือเปล่า
อย่าบอกนะหนีสิจะยืนอะอ้
อ้าว
อ้
อ้าวแปลงร่างเป็นเป็ด หรือเปล่าเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
โอ้ยสงสัยไอ้ตัวเนี้ยมันจะคลั่งใช่คลั่งเจ้าหญิง
เจ้าชายอสูรไง ใช
เหมือนที่เธอคลั่งฉันโอ๊ยไม่ใช่สิ
่ ตายแล้ว <laughs> วาย
อุ๊ยจะกินพวกเดียวกัน
โอ้ย
แล้วอันนี้มันเป็นป่าลึก แล้วก็เหมือนกับ
ลึกไหม ลึกแค่ไหนอ่ะอันนี้อะไร
ไม่รู้ดิ
กระเป๋าเป้
แล้วเหมือนกับเขาไปปิกนิกหรือเปล่าแบบหรือว่าไปนั่งสมาธิเฮ้ย
เธอ เฮ้ยเขาเจอของตก
โทรศัพท์
อย่าบอกนะ
นี่มันลึกมากว้าว
เฮ้ย Siren Head Siren Head
เฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นหัวลำโพงสองหัวแต่ที่พายเคยเห็นที่แบบมีหนึ่งหัวด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมัน
มันวิ่งเข้าหาเขาวิ่งหนีเลยอะเฮ้ยถ้าลูกจะจะอ๋อ
มันวิ่งเข้ามา ใครจะหนีไหมเธอแบบเนี้ย
อ๋อยะ
อย่า
ยะแย้บ อันนี้ปลาหมึกปลาหมึกปลาดาวดิเฮ้ยแต่ทำไมปลาหมึกมันออกมา
เฮ้ยแล้วสีมันสวยมากเลยนะ
อุ้ย แล้วมันเร็วมากเลยอะ
ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย
เอ้ยเธอแมงมุม
ตาแข็งอะ เอ้ย
แมงมุม แมงมุมละขยุ่มละค่ะ
ฉันว่ามันมีแต่อะไรแบบพิศวงพิศวงให้เราดูเนาะเฮ้ย
นี่แหละ ใช่ <laughs> มันก็เข้ากับหน้าตาพวกเธอนะ
โอเค